ล่าสุดใช่ไหมของพี่แก้วเว้ยทุกคนคือหนูถ่ายชลาลายมิชลาลายใช่ไหมหนูก็แบบเขียนขอบขอบแบบชอบมากเลยดีใจแบบขอบคุณที่เป็นแบบแรงบันดาลใจให้หนูต่างๆนานาใช่ปะแล้วทุกคนอ่ะก็ reply ไม่ใช่ reply ก็แบบ เอาไป add to story อ่ะ yes แล้วแบบว่าพี่แก้วอ่ะอ่านแล้วพี่แก้วอ่ะ ไม่ ไม่เอาไปลงอ่ะแล้วหนูก็แบบว่า ทำไมอ่ะแล้วหนูก็เสียใจมากแล้วหนูก็แบบเครียดแล้วแบบพอไปถ่ายมีใช่ไหมหนูก็คุยกับพี่ปันว่าพี่ปัน ทำไมอ่ะหนูแบบหนูไม่รู้ว่าหนูทำอะไรพี่แก้วโกรธหรือเปล่าอะไรเงี้ยทำไมพี่แก้วถึงอ่านแล้วไม่ เอาไป add to your story อ่ะหนูก็แบบทำไม แล้วแบบพี่ปันบอกอุ้ยเขาไม่เห็นหรือเปล่าหนูก็แบบ ใจหนึ่งแบบว่า เออสงสัยเขาไม่เห็นแต่ว่า คือพี่แก้วคนหน้านิ่งอยู่แล้วหนูก็เลยแบบว่าเวลาเจอหน้าก็แบบเอ๊ะ หรือเขาโกรธอะไรเราเปล่าวะเราไปทำอะไรให้เขาหรือเปล่านะอะไรเงี้ยแล้วแบบว่า แล้ววันนั้นตอนนั้นหนูไม่ตอนนั้นก็ช่วงพักกองใช่ไหมแล้วก็แบบว่าเออแล้วก็นั่งนั่งนั่ง พี่ปันก็พูดมาว่าพี่แก้ววีมีอะไรจะถามหนูก็ฮะ ไม่เตรียมหนูเลยอะแล้วทุกคนนั่งอยู่ตรงนั้นคือหนูไม่อยากพูดต่อหน้าคนอื่นไม่เพราะว่าเดี๋ยวคนอื่นจะคิดว่าหนูเป็นคนแบบ คนแบบ ขี้กลัวไปไปหมดเลยหนูก็ไม่อยากแบบเป็นอย่างนั้นในสายตาคนแต่ว่ามันก็มันก็ปิดไม่ได้เพราะมาแสดงอาการออกทาง พฤติกรรมหมดแล้วใช่ไหมพี่ปันก็แบบเนี่ยพี่แก้ว มีอะไรจะถามหนูก็ฮะ แล้วหนูเวอร์มากตอนนั้นแบบฮะ หนูก็แบบเออ ฮึบนานมากประมาณสองนาทีได้กว่าจะพูดอะแล้วแบบประมาณแบบพี่แก้วก็หันมามองหน้า แล้วพี่แก้วพอพี่แก้วรู้ว่าหนูแบบกลัวอยู่อะไรเงี้ยเขาก็ชอบแบบ ทำไมหรอวีอะไรเงี้ยเขาก็เขาก็จะแกล้งอ่ะเขาก็จะแกล้งหนูแล้วหนูก็ยิ่งกลัวใช่ไหมแล้วแบบแล้วพี่แก้วว่า แบบล้อเล่นแบบว่าเขาวันนี้กรีดตามมาเยอะกรีดตามมาแบบเยอะก็เลยรู้สึกว่า แบบว่าเขาบอกว่าหน้าเขาเขาไม่ได้น่ากลัวแต่ว่าเมคอัพเขาทำให้เขาน่ากลัวหนูก็อ๋อหนูก็แบบ คือทั้งหมด ความกล้าที่มี ก็วันนั้นน่ะหนูที่ไปชลาลายหนูแบบ <laughs> ไม่มองหน้าเลยนะหนู หนูว่าก็ลง story ไปแต่ว่าพี่แก้วอ่ะไม่ไม่ add story หนูพี่แก้วอ่านแล้วอะไรเงี้ย พี่แก้วก็อ้าวเหรอพี่แก้วบอกอ้าวเหรอแบบพี่ไม่รู้พี่ไม่เห็นจริงๆแล้วแบบพี่แก้วก็แบบไปเปิดดูแล้วก็วีพี่ขอโทษแล้วเขาก็แบบพิมพ์มาว่าขอบคุณนะ พี่บอกวีมันไม่ทันแล้วแบบเขาก็พิมพ์มาขอบคุณนะอะไรแชท อะไรเงี้ยเขาบอกว่าแบบเอ้ยแบบจริงๆแบบว่าเวลาอ่านอะไรเงี้ยแล้วแบบคนแบบแท็กมาเยอะมันอ่านก็คิดว่าแบบกดลง story ไปแล้วไม่เห็นอะไรเงี้ย หนูไม่ได้ร้องไห้แต่หนูแบบ หนูกลัวเข้าใจไหมหนูกลัว ใช่ นั่นแหละก็ประมาณนี้ สุดท้ายก็คือพี่แก้วก็ไม่ได้อะไรแต่หนูอะอะไรไปเองคนเดียวมีอีกอันหนึ่งก็คือพี่เจนคือพี่เจนอะเป็นคนที่หนูอะถ้าถามว่ากลัวไหมกลัวเวลาเขาจริงจังแต่ว่าปกติก็คุยได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่า มันมีวันหนึ่งที่เจอที่หอที่ลิฟต์แล้วแบบพี่เจนไม่คุยด้วยเลยอะคือผ่านกับลิฟต์แล้วแบบอ่ะพี่เจนแล้วเขาก็อืมแล้วก็เดินไปปกติแบบพี่เจนก็ชอบมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วแบบวันนั้นพี่เจนไม่ก็เลยแบบก็เก็บมาโดยตลอดแต่ก็คิดว่าคงไม่มีหรอกมั้งพอถ่าย เอ็ม วี ใช่ไหมพอ เอ็ม วี พอตอนถ่าย เอ็ม วี อ่ะพี่เจนก็แบบเดินผ่านไม่เล่นด้วยเหมือนเมื่อก่อนหนูก็เดินไปพี่เจนโกรธอะไรหนูหรือเปล่าอ่ะพี่เจนว่า หน้าพี่เหมือนโกรธวีหรอ พี่ไม่ได้โกรธอะไรวีนะหนูก็โอเคหนูคิดไปเองทุกอย่างหนูคิดไปเองหมดเลยทุกอย่างทุกอย่างจริงๆทุกสิ่งอย่างบนโลกนี้หนูคิดไปเอง ว่าคนนู้นมีปัญหากับหนูคนนี้มีปัญหากับหนูซึ่งแบบหนูก็ไม่ไปทำอะไรให้เขาอะแต่หนูก็กลัวว่าเอ้ยเขาโกรธเราเปล่าวะคือเราเป็นคนไม่ค่อยอยากมี เอ่อไม่ค่อยอยากมีศัตรู <laughs> ไม่ค่อยอยากมี เขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่ค่อยอยากมีศัตรู yes อยากเป็นเพื่อนทุกคนอยากอยากเป็น อยากเป็นคนดีของทุกคน <laughs> จริงๆ yes ประมาณนั้นค่ะ เล่าให้ฟังคิดคิดเก่งใช่คิดคิดเองเก่งมากอืม